เอาท่านผู้ชมกลับมาช่วงนี้ดูเรื่องเศรษฐกิจกันหน่อยนะฮะคือถ้าใครเนี่ย search คำว่า แอล ที เอฟ เนี่ยนะโอ้โหมันจะขึ้นมาเต็มเลยส่วนมากก็จะมีคนบ่นว่าโอ้โหยับยับ
อืม เออ
ขาดทุนยับ คือใครมี แอล ที เอฟ ช่วงนี้ ขายเนี่ยยับเยิน
อ่า
นะขาดทุนยับแล้วเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกับมันต่อใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุณหวชิระนะครับบอกว่าครม.เห็นชอบจัดตั้งกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนกองทุนใหม่ ชื่อว่าไทย อี เอส จี Extra หรืออาจจะเรียกว่าไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะฮะ เป็นการลงทุนเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีที่มาของเงินแบ่งออกเป็นวงเงินลดหย่อนที่หนึ่งสำหรับเงินใหม่เฉพาะปีหกแปดลดหย่อนได้สูงสุด สามแสน บาทเปิดให้ลงทุนได้สองเดือนก็คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบมิถุนายนนะฮะก็จะได้เป็นการกระตุ้นให้มีเงินใหม่เข้ามาลงทุนเพิ่มโดยเร็วมีระยะเวลาการถือครองห้าปีอันนี้อันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเงินลงทุนใหม่ อีกวงเป็นวงเงินลดหย่อนที่สอง เปิดให้สับเปลี่ยนหน่วยลงทุน แอล ที เอฟ เก่ารวมห้าปี ไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยปีนี้ให้ถือเป็นปีที่หนึ่งสูงสุด สามแสน บาทเปิดให้สับเปลี่ยนช่วงเดียวกับวงที่หนึ่งก็คือหนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบมิถุนายนส่วนปีที่สองถึงห้านะฮะให้สับเปลี่ยนได้สูงสุดปีละ ห้าหมื่น บาท มีระยะเวลาการถือครองห้าปีนะโดยเงินลงทุนส่วนที่เกิน ห้าแสน บาททั้งหมดต้องถือครองห้าปีด้วยนี่นะฮะ แล้วก็ในปีหกแปดผู้ลงทุนที่ต้องการลดหย่อนภาษียังสามารถลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี เดิมได้อีกด้วย โดยได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทฉะนั้นเมื่อรวมวงเงินลดหย่อนทั้งสามวงสามารถลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีได้สูงสุด เก้าแสน บาท นะฮะ
อืม
ในปีหกแปดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้มันจะมีสามวงนะฮะอ่านี่ไอ้สามช่องเนี้ย
อืม อ่า
เนี่ยนะครับ ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการลงทุนในหุ้นกลุ่มความยั่งยืนหรือว่า อี เอส จี และเพิ่มเสถียรภาพของตลาดทุนไทยนะครับ เรื่องนี้ทางคุณพรชัยธีระเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ขยายความนะครับว่าการจัดตั้งกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษหรือว่าไทย อี เอส จี เอ็กซ์ และสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนจากกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือ แอล ที เอฟ เป็นหน่วยลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจะตั้งกองทุนขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนจากกองทุน แอล ที เอฟ ทั้งหมดให้มาอยู่ในกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ โดยคิดมูลค่าณวันสับเปลี่ยน และเปิดขายให้ผู้ลงทุนทั่วไปด้วย คาดว่าจะมีผู้ถือหน่วยลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ แล้วสับเปลี่ยนมาอยู่ใน Thai อี เอส จี เอ็กซ์ รวมถึงนักลงทุนทั่วไป จะทำให้รัฐสูญรายได้จากการยื่นขอลดหย่อนภาษีประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแผนการจัดเก็บรายได้ แต่จะมีเม็ดเงินใหม่เข้ามาสู่ระบบตลาดทุนอีกประมาณ สามหมื่น ล้านบาท และนักลงทุนหยุดขายกองทุน แอล ที เอฟ ซึ่งตอนนี้มีมูลค่าคงค้างอยู่ประมาณ แอล ที เอฟ นะฮะ แสนแปดหมื่นล้านบาท ก็จะทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนอยู่ในตลาดทุนรวมแล้วก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท นี่นะฮะ นี่นะครับ
อืม
ก็เชื่อว่าจะสามารถรักษาเสถียรภาพของตลาดทุนไทยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ อ่าเราก็ลองดูนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไอ้ลงทุนใหม่ก็ว่ากันไปแต่สับเปลี่ยน แอล ที เอฟ เนี่ยน่าสนใจ
อืม
นี่นะฮะ ลอง ลองไปดูในรายละเอียดหรือลองคุยกับทางธนาคารก็ดู
ใช่คนเปลี่ยนแน่ฮะ
นะฮะ มีเปลี่ยนแน่
ดีกว่าอยู่ที่เดิม
โอ้โหยับครับ <laughs> ยับ นี่นะฮะ
ก็ติดต่อดูนะฮะติดต่อทางธนาคารดูนะฮะเข้าไปคุยดูนะฮะเออ
ใช่
อ่ะท่านผู้ชมฮะ เรื่องราวของ เงินดิจิตอลวอลเล็ตที่แจกให้กับอายุ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ
อืม
สองล้านเจ็ดแสนคนโดยประมาณ ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะฮะ จากเดิมที่เคยบอกว่าสามารถนำไปจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือค่าน้ำค่าไฟได้นะครับเมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นห้าม นำมาจ่าย ในเรื่องแบบนี้นะครับ บอกว่ามันเป็นสินค้าบริการ ไม่รวมไม่ร่วมรายการ
อืม
ต้องใช้จ่ายสำหรับสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภค
อืม
จ่ายสินค้าบริการไม่ได้นะฮะคุณธีระจะเอาเงินหมื่นสมมติตอนนี้คุณอายุสิบแปดโอ้โหกำลังกัดมันเลยจะไป เที่ยวหมอนวดไม่ได้ มันเป็นมันเป็นงานบริการ
อืม
ไม่ร่วมนะฮะ
อืม
แล้วก็ก็คุณเผ่าภูมิแล้วฮะ รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่าเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น เฟสสาม นะครับ เรื่องค่าเทอมค่าโทรศัพท์มือถือค่าน้ำค่าไฟค่าบริการต่างๆถือเป็นค่าบริการ ไม่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้ยืนยันว่า ไม่สามารถใช้ได้ให้คิดง่ายๆว่าเงินเนี่ยต้องเอาไปแลกสินค้าเพื่ออุปโภคและบริโภคท่านผู้ชมฮะเงินหมื่นนึงต้องเอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคจะไปใช้ บริการไม่ได้ ดังนั้นค่าเทอมค่ามือถือเป็นค่าบริการใช้ไม่ได้
อืม
นะร้านค้านะร้านค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ประมาณแปดกลุ่มเช่นร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขายสุราขายบุหรี่สถานีน้ำมันนะ ไม่ได้แต่ร้านค้า ในปั๊มน้ำมันเนี่ยอันนี้ได้เนื้อไหม
อืม
คือไปไปเติมน้ำมันไม่ได้ อ่า
แต่ซื้อของในร้านค้าในปั๊มได้
เออในปั๊มได้
อ่ามันก็จะมีพวกร้านค้าอยู่เออ
โอเคอันนั้นได้นะส่วนจะมีการควบคุมการขายเหล้าและบุหรี่ยังไงในเมื่อเอ่อในเมื่อคุณคุณเผ่าภูมิก็บอกว่าตัด negative list ออกไปนะครับคุณเผ่าภูมิบอกว่าเอ่อการไม่มี negative list เนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถไปใช้จ่ายง่ายขึ้นเราก็เลยตัดไอ้ตรงนั้นออกไปให้ประชาชนไปใช้จ่ายง่ายขึ้นแต่อย่าไปใช้ในงานสินค้าบริการต้องใช้ในสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะ สะดวกในการจับจ่ายใช้สอยก็แล้วกันนะครับประชาชนสามารถรู้ได้ว่าร้านไหนซื้อของได้ร้านไหนซื้อของไม่ได้นะครับโดยในตัวระบบถ้าเจาะไปตามรายสินค้าการบริหารจัดการจะยากมากนะและจะทำให้เกิดความสับสนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและขั้นตอนการเบิกเงินสิ่งที่เปลี่ยนก็คือว่าร้านค้าที่อยู่ในรอบที่สองเนี่ยสามารถไปขึ้นเงินสดได้นะไม่ว่าจะอยู่ในระบบภาษีหรือไม่อยู่ในระบบภาษีก็ตามซึ่งจะทำให้ง่ายขึ้นเพราะมีการรับฟังจากร้านค้าในรอบที่สองระบุว่าเอ่อ cash out เนี่ยในระบบภาษีเงินจะหมุนเข้าร้านใหญ่อย่างเดียวจึงมีการเปลี่ยนแปลงให้ร้านเล็กสามารถที่จะไปขึ้นเงินสดได้นะครับลองคิดภาพง่ายๆว่าสมมติว่าสมมุติว่า ไปซื้อหมูปิ้งนะต่อที่หนึ่ง ไปซื้อร้านหมูปิ้งต่อที่หนึ่งร้านหมูปิ้งเนี่ยยังไม่สามารถไปขึ้นเงินสดได้ ต่อเมื่อร้านหมูปิ้งเอาเอาดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยไปซื้อร้านผักเอ่อไปซื้อผักร้านข้างๆนะ แม้ว่าร้านผักข้างๆจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็สามารถไปขึ้นเงินสดได้ละ
อืม
คือร้านทอดที่สองเนี่ยไปขึ้นเงินสดได้ละ
จากของเดิมเนี่ยต้องเป็นดิจิตอลเนี่ยสองทอด
อ่า ถูกต้อง
แล้วทอดที่สามถึงไปขึ้นเงินได้
ถูกต้อง
อ๋ออันนี้
อันนี้ก็เปลี่ยน
ทอดที่สองขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะคือต้องการทางรัฐบาลก็บอกว่าต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ขึ้นเงินสดได้เลยนะครับนี่ฮะ
อืม
ก็ เอ่อคือเมื่อวันที่สิบมีนาคมเนี่ยหลังประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีนายกเป็นประธานนะ คุณจุลพันธ์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยคลังเป็นคนบอกเองว่าไปจ่ายค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟได้ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาแบบนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าการคิดนโยบายของรัฐบาลเนี่ยไม่รอบคอบ ลักษณะ คือมันไม่ได้ต่างจากพวกคุณเนี่ยคิดไปแจกไปคิดไปแจกไปคิดกันวันต่อวันด้วยซ้ำไปคือไม่ได้วางแผนให้มันตกผลึกเสียก่อนเหมือนกับข้ออ้างในการแจกเงินให้กับวัยรุ่นอายุตั้งแต่
อืม
สิบหกถึงยี่สิบ ปีครั้งนี้ก็มีทั้งจุดอ่อนและก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายทำไมทำไมคุณไม่แจกให้ครอบคลุมคนวัยทำงานนะ คนที่ประเภทเสียภาษีและมีภาระดูแลครอบครัวแต่คุณกลับมาแจกให้กับวัยรุ่นซึ่งยังเรียนหนังสือและยังอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะมันก็เลยมีการ วิพากษ์วิจารณ์คุณว่าคุณแจกวัยรุ่น เพราะคุณต้องการที่ให้เขาให้เขามาเลือกตั้งคุณใช่ไหมล่ะ
อ
ตอืนที่เขามีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งได้ใน
ม อืม
การเลือกตั้งครั้งหน้าปีเจ็ดสิบบางคนก็บอกเลยนะว่าโอ้อันนี้เป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าเลยนะ เป็นการเอานโยบายของรัฐเนี่ยมาซื้อเสียงมาผูกใจเอาไว้กับวัยรุ่นเลยนะ
อืม
นี่เขามองอย่างนี้นะฮะ ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายโปรดทราบด้วย เพราะอย่าไปโทษเขานะต้องโทษตัวคุณเองว่าคุณคิดนโยบายเนี่ยคุณคิดกันวันต่อวันใช่ไหม คุณถึงคิดไม่รอบคอบ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่าง
อืม
วันเนี้ยจะพูดอีกอย่างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมเมื่อวันซืนบอกว่าจ่ายค่าเทอมได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เมื่อวานนี้บอกจ่ายไม่ได้
อืม
วันนี้จะบอกอะไรฮะ เห็นไหม
คือถ้าถ้าคิดว่าไอ้การให้เงินแค่หนึ่งหมื่นบาท แล้วก็หวังว่าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เขาจะมาเลือกนี่นะ เออคุณล้มเหลว เชื่อไหมว่า คนที่จะเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย
เออ
ถ้าดูรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะ
เออ
คุณทำงานแบบนี้ นายกความสามารถแค่นี้เนี่ยนะ
อืม
ใครเขาจะไปเลือก
อืม
เขาจะไปเลือก ใช่ไหมเอานี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะ คือตอนเนี้ยพวกพรรคส้มไม่ต้องทำอะไร รอดูพวกคุณทำงานแย่ๆแบบเนี้ยเขาก็นั่งยิ้มแล้ว
เออใช่
จริงๆนะเขาก็นั่งยิ้มแล้วโอ้โห
เข้าทางเข้าทางทุกดอกเลย
เลือกตั้งครั้งต่อไปสบายกูละ
เออ
ใช่ไหมฮะเพราะพวกคุณทำงานกันแบบนี้ไง
นะฮะ
นายกมีมีความสามารถหรือเปล่าเนี่ยยังเป็นคำถามอยู่เลย
อืม
สภาพมันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วหวังว่าครั้งต่อไปใครใครเขาจะเลือกฮะ
อืม โอ้โหนี่เป็นยุคสมัยที่ฝ่ายค้านนี่แบบทำงานง่ายมากนะ
ยิ้มเลย
เออคู่ต่อสู้เนี่ยอ่อนมาก เปิดช่องโหว่จุดอ่อนให้เยอะเลยนะแต่ก็อย่างว่าแหละก็ต้องดูฝ่ายค้านอีกทีนึง
<laughs> มันมีฝ่ายค้านมันก็มีแบบมีแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องอะนะล่าสุดก็มีนะ ที่ที่อะไรไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห
คนล่าสุดเนี่ย
ฝ่ายค้านนี่ก็ไม่เป็นโลเป็นพายเลย
โอ้โห เออ
จริงๆนะฮะ คือข้อกฎหมายคุณยังรู้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย สูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้นะฮะ ในสถานที่ราชการแบบนั้นนะไม่ได้นะฮะ
อืม
ผิดกฎหมายนะครับคุณรู้หรือเปล่า นะ คุณคุณคนเดิมเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องไปจบที่ไหนเนี่ยคุณคนนั้นน่ะ
คนคนผู้หญิงใช่ไหมคุณผู้หญิงใช่ไหม
เออคุณผู้หญิงอ่ะคุณแก้วตาแก้วตาดวงใจอ่ะ โอ้นี่ก็ยังมาสูบกัน
นี่นี่มีคนใหม่มาอีกแล้ว
เออ
เออ
ระวังนะเว้ย
นี่ นี่โอ้โห
ปอดมึงก็จะหายกันค่อนพักเลยนะมึง สูบเข้าไป เออสูบเข้าไป โอ้โหสภาพ
นี่ท่านผู้ชมฮะ มีเรื่องของ ธนาคารแห่งประเทศไทย ทางเพจของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาโพสต์ข้อความนะครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับรางวัลธนาคารกลางแห่งปี สองพันยี่สิบห้า Central Bank of the Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ จาก Central Banking Publications นะฮะซึ่งเป็นสื่อชั้นนำด้านการเงินและการธนาคาร การธนาคารกลางของโลก ยกย่ององค์กรและบุคคลในแวดวงธนาคารกลาง ที่มีผลงานโดดเด่นนะครับ ทางด้านการดำเนินนโยบายด้านการเงินการกำกับดูแลทางการเงินและการบริหารจัดการองค์กรในระดับสากล รางวัลนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบหก สาขา มีรางวัลธนาคารกลางแห่งปีเป็นรางวัลสูงที่สุด แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย เราได้เป็นธนาคารกลางแห่งปีนะครับถือว่าเป็นธนาคารกลางแห่งที่สิบสอง นี่นะฮะเป็นธนาคารกลางแห่งที่สิบสองจากธนาคารกลางทั่วโลกที่ได้รับรางวัลนี้นับตั้งแต่ เริ่มมีการมอบกันเมื่อปี สองพันสิบสี่ นี่นะฮะ รางวัลธนาคารกลางแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ มุ่งสร้างความเข้มแข็งเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจการเงินในระยะยาวด้วยการรักษา สมดุลของการดูแลเศรษฐกิจและการมุ่งรักษาเสถียรภาพราคาและเสถียรภาพระบบการเงินนี่นะฮะ
อืมโอ้โห
แต่รับรางวัลนี้นะฮะ
อันนี้ยืดได้เลยนะ
ยืดได้เลย
เพราะได้โดยสื่อระดับโลกนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
สื่อนี้คือ Central Banking Publication นะครับเป็นสื่อชั้นนำด้านการเงินการธนาคารกลางของโลกนะนี่ฮะตัวสื่ออยู่ข้างบนนี่แหละ
ใช่
เออเขาให้นะฮะ
อ่าแล้วก็ได้รางวัลรางวัลใหญ่สุดอะ
เออสุดยอดเลยอะ ส่วนหนึ่งผมว่าอันนี้ส่วนตัวนะผมว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ในช่วง ปีสองปีที่ผ่านมามีคู่ซ้อมดีด้วยแหละ มีคู่ต่อกรไม่ได้คู่ซ้อมคู่ต่อกรที่ดีอ่ะ
เออ
เออ พยายามแบบ มันเหมือนกับมีมีฝ่ายตรงข้ามอ่ะ จะโจมตีจะดิสเครดิต จะกล่าวโทษจะชี้นิ้วแล้วก็แบบเป็นการชี้นิ้วแบบ แบบชวนคนอื่นด้วยนะ
อืม
เหมือนกับชี้นิ้วนำร่องอ่ะ
อืม
ว่าไอ้นี่ตัวเนี้ยตัวนี้แหละ ตัวเนี้ยทำให้เศรษฐกิจมันมันโงหัวไม่ขึ้นตัวนี้แหละเออ สงสัยเนี่ยมีฝ่ายนั้นเนี่ยทำให้ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเออดูแบบแข็งแกร่งขึ้น
เออ
<laughs> มีคู่ต่อกร
ใช่มีคู่ต่อกร
เออท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมผมพูดเรื่องอะไร พอรู้นะ
เลยได้รางวัลเลย
อ๋อก็ยินดีด้วยนะฮะ
เออใช่
มีอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศนะ นะระดับโลกเลยนะฮะ คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าทาง ไอ ซี ซี นะ ไอ ซี ซี ศาลอาญาระหว่างประเทศนะศาลอาญาระหว่างประเทศอันนี้ไม่ใช่บริษัทในเครือของสหพัฒน์อะไรนู่นนะ
<laughs> คนละคนละ ไอ ซี ซี
ไม่เกี่ยวนะเป็นตัวย่อศาลอาญาระหว่างประเทศเขาออกหมายจับนะอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ เพื่อมาดำเนินคดีในข้อหาอะไรฮะ ก่ออาชญากรรมต่อ มนุษยชาติจากการทำสงคราม ล้างบางยาเสพติด ในช่วงที่ดูเตอร์เต้เป็นผู้นำฟิลิปปินส์ ไอ ซี ซี เนี่ยขอความช่วยเหลือมาจากองค์การตำรวจสากลและประเทศสมาชิกให้บังคับใช้หมายจับช่วยจับนายคนนี้ที และที่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะ ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย เขาไม่ได้เป็นสมาชิกของ ไอ ซี ซี นะ เพราะว่าดูเตอร์เต้เนี่ยตอนที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ย เขาสั่งประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยถอนตัวออกมาจากสมาชิกเมื่อปีหกสองฮะ
อืม
ปรากฏว่า เมื่อ ไอ ซี ซี นะออกหมายจับและขอให้มวลหมู่สมาชิกนะครับรวมทั้งตำรวจสากลช่วยจับตัวนายคนนี้ ทางด้านของตำรวจ
Streaming on social media.
ฟิลิปปินส์ให้ความร่วมมือฮะ
อืม
จับตัวอดีตประธานาธิบดีของตัวเองนะ ในทันทีที่ ดูเตอร์เต้นะครับซึ่งไปฮ่องกงแล้วก็กลับมา กลับมาลงสนามบิน ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ถูกจับเลยฮะ ถูกจับทันที นี่ฮะ ควบคุมตัวส่งศาลอาญาระหว่างประเทศ
โดนเลย
โดนเลยฮะ ไอ ซี ซี ยืนยันว่าถึงประเทศฟิลิปปินส์จะไม่ได้เป็นสมาชิก แต่ว่า ตัว ไอ ซี ซี ยังมีอำนาจศาลที่จะดำเนินคดีอาชญากรรมที่ก่อขึ้นในช่วงที่ฟิลิปปินส์ยังเป็นสมาชิกอยู่ ตอนนั้นยังเป็นสมาชิกอยู่ จึงเปิดสอบสวนสงครามยาเสพติดในสามปีแรกที่ดูเตอร์เต้อยู่ในตำแหน่งคือช่วงปีห้าเก้าถึงหกสอง ตำรวจฟิลิปปินส์ประเมินว่ามีผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตในสงครามยาเสพติดท่านผู้ชมฮะ หกพัน กว่าคนตายนะฮะ แต่กลุ่มสิทธิมนุษยชนบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ หกพัน กว่าแหละนะฮะ คือเป็นหมื่นฮะ เป็นหมื่น ที่ตอนนั้นเนี่ยถูกฆ่า ภายใต้การเป็นประธานาธิบดีของดูเตอร์เต้ มีการฆ่าแบบศาลเตี้ยจากน้ำมือของตำรวจและกลุ่มอาสาสมัครอีกมากที่ไม่มีการลงบันทึก และผู้ต้องสงสัยส่วนใหญ่ที่ถูกฆ่าตายเป็นคนยากจนด้วยฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาคอสจูเนียร์ เขาออกแถลงการล่าสุดเขาบอกว่าการจับกุมดูเตอร์เต้นะครับตามหมายของศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นแม้ว่าประเทศฟิลิปปินส์จะไม่ได้เป็นสมาชิกแต่เราต้องให้ความร่วมมือเราจำเป็นต้องให้ความร่วมมือมิฉะนั้นแล้ว ถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมีผู้ร้ายที่หนีไปจากประเทศฟิลิปปินส์เราจะไปขอความร่วมมือจากศาลอาญาระหว่างประเทศไปขอ ไอ ซี ซี เขาไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นเมื่อเขาขอตัวมาเราก็ต้องจับให้เขา
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะ เห็นไหมฮะ สงครามล้างบางยาเสพติดในยุคของดูเตอร์เต้ ฆ่าคนตายไป หกพัน กว่า เอ็น จี โอ บอกหมื่นกว่า
Cane towards his arrest.
แม่นมันคุ้นๆกับ บางประเทศเลย
เออสงครามยาเสพติดเหมือนกัน
Veronica Duterte captures the mayhem live streaming on social
สงครามยาเสพติดเหมือนกันฆ่า ตัดตอนเนี่ยคุ้นๆเลย
อื
media.
ม
ประเทศนั้นน่ะตายไป สองพันห้าร้อย นะ
Was detained and taken to a nearby military airbase,
สองพันห้าร้อย นะ
ใช่
where Veronica continues filming.
โอ้โหฟิลิปปินส์มันล่อไป หกพัน กว่าโอ้ โห
Her father asking to see a copy of the arrest warrant.
โอ้โหดู สิฮะ นี่
ต่างประเทศอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ที่ ศาลอาร์เจนตินาในกรุงบัวโนสไอเรสนะครับเปิดพิจารณาคดีที่บุคลากรทางการแพทย์เจ็ดคนนะฮะ เจ็ดคนนี้มีศัลยแพทย์ประสาทจิตแพทย์นักจิตวิทยาผู้ประสานงานทางการแพทย์
อืม
พยาบาลประสานงานพยาบาลเวรกลางคืนทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยนะถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาทคล้ายๆกับฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานี่นะฮะ
อ๋อ
ทั้งเจ็ดคนนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเดียโก้มาราโดน่า
อืมอ๋อ
นี่นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยมาราโดน่าเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจล้มเหลวน้ำท่วมปอดเฉียบพลัน ตอนนั้นอายุหกสิบเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นขณะกำลังพักฟื้นที่บ้านหลังจากเข้ารับการผ่าตัดลิ่มเลือดในสมอง สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นน่ะที่จะเสียชีวิตนั้นมาราโดน่าไปผ่าตัดลิ่มเลือดในสมองแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านทนายฝ่ายโจทก์ฝ่ายก็คือฝ่ายของมาราโดน่าเนี่ยนะ กล่าวหาว่าการเสียชีวิตของมาราโดน่านั้นสามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าทีมแพทย์ไม่ประมาท
อืม
คุณก็รู้ประมาณว่ารู้ทั้งรู้ว่าอาการเขาเนี่ย รุนแรงนะแต่ว่าไม่ได้หามาตรการป้องกันหรือการรักษาที่จำเป็นจนกระทั่งมามาราโดน่าเสียชีวิต นี่นะฮะ แล้วก็ทางฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็คือฝ่ายแพทย์พยาบาลบอกว่าเราก็รักษาอย่างเต็มที่นะครับแต่เป็นมาราโดน่าเองที่ไม่ยอมรักษาเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ยอมพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลหลังการผ่าตัดบอกว่าอยากจะไปกลับไปพักฟื้นที่บ้านเราก็เลยต้องปล่อยให้เขากลับไปอยู่ที่บ้านเสร็จแล้วก็เสียชีวิต
อืม โดนเลย
โดนเลย
เออทีมแพทย์โดนเลย
ใช่นี่นะฮะก็ ทีมทนายความของฝั่งมาราโดน่าซึ่งเป็นฝั่งโจทก์เนี่ยก็พยายามกล่าวหาว่าการรักษานั้นเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพประมาทเลินเล่อละเลยปล่อยให้เขากลับบ้านแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ไปติดตามดูแลอาการจนกระทั่งเขาเสียชีวิต เนี่ยนะฮะ คดีนี้เนี่ยก็ น่าจะคาดว่าการไต่สวนน่าจะยาวไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะว่าจะต้องมีพยานเข้าเบิกความมากกว่าหนึ่งร้อยปาก ถ้า ศาลตัดสินว่าทีมแพทย์พยาบาลเจ็ดคนมีความผิดข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาโทษจำคุกจะอยู่ระหว่างแปดถึงยี่สิบห้าปีนะฮะ นี่นะครับ นอกจากบุคลากรทางการแพทย์เจ็ดคนที่บอกไปแล้วนะครับก็ยังมีพยาบาลกะกลางวัน ซึ่งเป็นผู้ที่มาพบว่ามาราโดน่าเสียชีวิต ก็จะถูกพิจารณาคดีด้วยนะฮะ
อืม
นี่คือจะไปเอาผิดทางหมอพยาบาลน่ะ
อืมอืม
ว่าเอ้ยคุณดูแลเขาไม่ดีดูแลเขาไม่เต็มที่คุณประมาทเลินเล่อนะฮะ ปล่อยให้เขากลับไปพักฟื้นที่บ้าน
เออนี่ก็เป็นเรื่องที่
เออแปลกนะ
<laughs> ไม่หรอกบังเอิญเป็นมาราโดน่าไง
เออเป็นมาราโดน่า
โอ้โหเป็นเทพเจ้าอ่ะนะเป็นเทพเจ้าอ่ะ อายุหกสิบเองนะตอนที่เสียชีวิตน่ะ
ใช่
เสียชีวิตเมื่อปีหกสามท่านผู้ชมฮะ
โอ้แต่ว่า เออร่างกายเขา หลายหลายโรคอะจะไม่รวมเรื่องของการก่อนหน้านั้นที่มีติดยาเสพติดใช่ไหม
เละเทะ โอ้โห
แล้วก็เป็นทั้งโรคอ้วน
โอ้ดู
ดูใช่ นี่นี่ยังไม่อ้วนนะ
เออ
ตอนอ้วนมากกว่านี้ยังมีนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จบไม่สวยจริงๆนะ
เออจบไม่สวย
ชีวิตนี่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย จบไม่สวยเลย อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
ครับ